สวัสดีค่ะท่านนักกอล์ฟทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะวันก็มีแอปพลิเคชันดีๆนะคะมาแนะนำกันค่ะ เป็นแอปแรกในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือ Swing Thailand Application ค่ะสำหรับนะคะท่านนักกอล์ฟที่ชื่นชอบในเรื่องของการตีกอล์ฟนะคะพลาดไม่ได้เลยต้องดาวน์โหลดเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านณตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ค่ะ เราได้รวบรวมสนามกอล์ฟนะคะที่มีโปรโมชั่นดีๆกว่า 100 สนามค่ะ และก็ยังมีนะคะโปรโมชั่นอุปกรณ์กีฬากอล์ฟนะคะจากโปรช็อปรวมไปถึงนะคะโรงแรมชั้นนำนะคะร้านอาหารดีๆ มาแนะนำในราคาพิเศษอีกด้วยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านไหนค่ะ ที่มี plan จะไปออกรอบ อย่าลืมเข้ามาเช็คราคาพิเศษโปรโมชั่นดีๆในแอปพลิเคชัน Swing Thailand ของเรานะคะ รับรองค่ะว่าคุณจะได้ราคาพิเศษก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะก็เปิดให้ดาวน์โหลดกันแล้วค่ะ โดยใครที่ใช้สมาร์ทโฟนระบบ iOS นะคะก็เข้าไปได้ที่ App Store ค่ะ ส่วนระบบ Android นะคะก็เข้าไปที่ Google Play ค่ะ search คำว่า Swing เว้นวรรค Thailand นะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ คุณก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ ฟรีค่ะ ในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ เราก็มีให้เลือก 2 แบบด้วยกันค่ะ โดยนะคะจะลงทะเบียนผ่านทาง Facebook นะคะก็ได้ หรือคุณจะทำการสร้างบัญชีส่วนตัวนะคะ โดยเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลกับ password ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ก็เริ่มต้นใช้แอปพลิเคชันของเราได้แล้วค่ะ หากสนามไหนน่าสนใจนะคะ ก็กดเข้ามาดูข้อมูลต่างๆของสนามได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งราคาปกติ ราคาพิเศษที่เข้าร่วมกับทาง KBank ค่ะ ซึ่งจะเป็นแถบสีเขียวนะคะ แล้วก็มี scorecard ให้ดูอีกด้วยค่ะ กดลูกศรด้านบนนะคะ เพื่อนำข้อมูล 2 สนามมาเปรียบเทียบกัน หรือจะกดรูปหัวใจค่ะ เพื่อบันทึกไว้เป็นรายการโปรดก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนแถบข้อมูลด้านล่างนะคะ ก็จะใช้เพื่อติดต่อการจองออกรอบนะคะ รวมไปถึงสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ กับทางสนามนะคะ ก็จะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์ เว็บไซต์นะคะ และก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนของคุณได้ทราบกันด้วยนะคะ ส่วนป้ายสีแดงค่ะ ที่คล้ายกับป้ายบอกทางนะคะ สามารถกดเพื่อให้นำทางคุณไปถึงสนามกอล์ฟที่คุณอยากจะเล่นได้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบหลงทางเวลาขับไปสนามกอล์ฟรับรองค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ดีๆนะคะของ Swing Thailand Application นี้ที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือปฏิทินค่ะ โดยเราจะมีการอัปเดตนะคะทัวร์นาเมนต์ต่างๆ งาน demo สินค้านะคะ หรือว่างานอีเวนต์กอล์ฟนะคะ ให้กับทุกท่านได้ทราบกันค่ะ โดยใครนะคะอยากจะทราบว่าเดือนนี้มีงานกิจกรรมอะไรบ้างที่ไหนยังไงนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่หน้าอีเวนต์ของเราค่ะ นอกจากโปรโมชั่นต่างๆ ที่มีอยู่ในแอปพลิเคชัน Swing Thailand ของเราแล้วนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งความพิเศษค่ะ มามอบให้กับทุกท่านนะคะ นั่นก็คือ การ redeem รางวัลพิเศษค่ะ ด้วยการแนบสลิปนะคะส่งมาจุดที่จะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ เป็นแถบสีแดงๆค่ะ เมื่อกดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ จะให้แนบรูปสลิปนะคะ หรือถ่ายรูปใบเสร็จจ่ายเงินไว้ นอกจากนี้ค่ะก็จะส่งเข้ามาที่ทีมงานโดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อเก็บสะสมคะแนนไว้นะคะ ถึงกำหนดค่ะก็สามารถแลกรับของรางวัลพิเศษต่างๆได้ หรือบางครั้งนะคะ อาจจะนำชื่อคนที่ส่งสลิปมาสุ่ม random เพื่อที่เราจะมอบรางวัลพิเศษให้กับคุณอีกด้วยค่ะ ยังไงนะคะ วันๆก็ขอฝากแอปพลิเคชันดีๆอย่างนี้เอาไว้นะคะกับ Swing Thailand ค่ะสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ อย่าลืมโหลดกันเยอะๆนะคะ